เข้าใหม่ค่ะคุณพี่ค่ะปีใหม่ไมล์น้อยกันเลยนะคะคุณพี่สวยมากๆนะคันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆ รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น New Toyota Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury ปี 2023 กับเลขไมล์แค่ 33,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย ดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มาอัปเดตรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยเลยนะคะคุณพี่ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น New Toyota Yaris Ativ 1.2 ตัว Premium Luxury ค่ะ รถปี 2023 เลขไมล์วิ่งแค่ 33,000 กิโลเท่านั้นนะคะ และราคาดีๆ ตั้งขายเพียง 559,000 บาท ป้ายแดงขาย 600,000 กว่านะคุณพี่นะ เกือบ 700,000 นะ แต่สภาพรถสวยเลยนี่คือแรกเข้า รอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มี ได้เป็นสีเทาดำอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมรอบๆคันเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ คุณพี่คะตัวนี้ได้เป็นแบบ LED นะคะ เปิดปิดแบบออโต้ ไฟ daytime มีมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกัน พร้อมกล้อง 360 องศารอบคัน ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเรียบร้อยนะกรอบไฟใสแจ๋วไม่มีรอยแตก รับประกันโครงสร้างนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ การันตีได้เลยนะคะคุณพี่คะตัวนี้นะคะได้ล้อแม็กสี two-tone เดิมแท้จากโตโยต้านะคะ ตัวยางเป็นดันลอปปี 2023 นะยางยังใหม่อยู่เลย ดอกยางชัดลึกเลยค่ะ โช้คด้านในค่ะคุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคันนี้สภาพเดิมแท้จากโรงงานการผลิตเลยนะคุณพี่คะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 บาน blind spot monitor มีมาให้นะ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด ออปชั่นครบแบบจัดเต็ม ได้กุญแจมาทั้งหมด 2 ดอกนะคะ โอ้โห เปิดมาภายในอย่างสวยค่ะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะคันไขเลยนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ scuff plate ด้านข้างของยาริสมีมาให้นะคุณพี่คะประตูทางด้านหลังฝั่งนี้นะคุณพี่ เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะไขเหมือนกันนะคุณพี่คะสีเดิมๆเลยไม่มีการทำสีมานะคะ สภาพสวยน่าใช้มากนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วคุณพี่อย่ารอช้าค่ะ ถ้ากำลังตามหารถปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้เต็นท์ว่าตอบโจทย์ที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะคุณพี่เห็นไหมเหลี่ยมสันตัวน็อตนะของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกนะคะทุกบานจะเป็น part เดิมของโตโยต้าคุณพี่มาสังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคุณพี่โครงสร้างรอบๆคันคันนี้สวยเลยจริงๆนะคะ ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ LED นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ sequential นะคะ ติดตั้งตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคุณพี่ เป็นแบบปกตินะ ถ้าตามรุ่นของเขาไม่มีมานะคุณพี่นะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เสารับสัญญาณครีบฉลาม shark fin นะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ กล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ของเดิมจากโรงงานเลย เต็นให้ดูนะ ที่เก็บสัมภาระด้านในคุณพี่กว้างขวางมากนะ และรถคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะคุณพี่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้าย ตัวเนี้ยถ้าเป็นอีโคคาร์เขาจะไม่มียางอะไหล่นะ แต่จะมีเหมือนตัวซ่อมยางนะคะ จะอยู่ทางด้านใน นี่อยู่ด้านในตรงนี้นะ เปิดไม่ไหวนะคะ ให้ดูโครงสร้างรางน้ำฝนตรงด้านนี้นะคะคุณพี่คะ จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานสีไม่มีการทำสีเดิมเลยนะคะคุณพี่ สภาพรถสวยมาก ไฟนะคะรอบคันที่เขาติดตั้งมา ถ้าเป็นของเดิมจากศูนย์ต้องเป็นไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่คะรับประกันโครงสร้างเลยนะคันนี้นะ โอ้โห สวยนางฟ้าสุดๆเลยนะคะคุณพี่ ให้ดูนะคะ ทางตัวรถนะคะ ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้คุณพี่เห็นไหม เห็นจากแสงไหม รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะ พี่สวยมากๆเลยนะ น่าใช้เลยนะคะ ถือว่าถ้าสมมุติว่าพี่อยากไปออกป้ายแดงอะคันนี้หนูสู้ได้แน่นอนนะคะ เพราะไมล์น้อยด้วยนะคะคุณพี่คะรถประวัติศูนย์รถสวยๆเลยค่ะคุณพี่ เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนนะทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวานะคุณพี่ สีไม่มีการทำมาค่ะคุณพี่ และด้านในนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเนาะ Premium Luxury จะได้เป็นเบาะหนังสีแดง และเขาติดตั้งพรม diamond cut มารอบคันคุณพี่ให้เข้ากับสีของเบาะอะสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะมีแอร์หลังมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตอีก 2 จุดด้วยกัน กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้ค่ะหลังคาใหม่กริบเลยนะคะ นี่สวยเลยนะคะ มาดูทางฝั่งคนขับตรงนี้นะคะ กุญแจเนี่ยเป็นแบบ smart keyless ปลดล็อกล็อกรถได้จากตรงนี้นะคุณพี่ที่เป็นขีดตรงนี้นะกุญแจอยู่ในรถเขาก็จะแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้กระจกเปิดออโต้นะคะ ทางฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าตั้งเป็นแบบออโต้ก็ได้เวลาล็อกรถอ่ะหูกระจกก็จะพับให้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตด้านในนะคะ ทางฝั่งประตูคนขับตรงนี้ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลย สภาพสวยๆเลยค่ะพี่ scuff plate ด้านล่างนะคะมีมาให้นะ ภายในเบาะตึงๆฟูๆสภาพนางฟ้าสุดๆเลยเห็นไหม อันนี้คือสภาพแรกเข้าของเขานะ ยังไม่ทำการสปาเบาะอะไรเลยนะคะ รถสวยมากๆนะคะคันนี้นะคะ พวงมาลัยแบบ full multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อย ไม่มีลอกล่อนค่ะคุณพี่นะ นี่เห็นไหม มี cruise control มีตัวเรดาร์ให้เปิดไฟด้านหน้าแบบออโต้ ป้องกันการลื่นไถล start stop มีมาให้ช่วยเบรกฉุกเฉิน แจ้งเตือนรถคันข้างหน้ามีมาให้อีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่พวกเหรียญอะไรต่างๆนะคะ ที่วางแก้วน้ำเป็นแบบ built-in ด้วยนี่แบบนี้นะ สวยเลยค่ะคุณพี่คะพร้อมได้หน้าจอแบบ touch screen นะคะ นี่จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้อีกต่างหากนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ตั้งเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ คุณพี่สวยๆเลย ระบบ Engine Push Start เดี๋ยวกางเต็นท์ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะ กุญแจต้องแบบเอาใกล้ๆหน่อยเนาะไอ้กุญแจแบบให้มาอยู่ภายในตัวรถนะถึงจะสตาร์ทได้ นี่สวยเลยนะคะคุณพี่เห็นไหมคะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมคันนี้ไม่มีกอไมล์นะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งเตือนด้วยเวลาเต็นท์ดับจอดล้อหมุนไม่ตรงใช่ไหมเนี่ยเปิดประตูยังไงอย่างเงี้ยเขาก็แจ้งเตือนให้เหมือนกันนะคะคุณพี่ หน้าจอที่บอกนะคะเป็นแบบทัชสกรีนเนาะ นี่เต็มปรับเสียงเพลงก่อนนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้นะคะ ข้อมูลประวัติตัวรถเนี่ยมีมาให้ตัวนี้ก็คือความสูงต่ำนะคะ องศาของตัวรถนะคะมีมาให้นะ ตัวนี้นี่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ที่เชื่อมต่อได้ก็คือเราต้องเสียบสายนะคะ เราต้องเสียบสายเลย กล้อง 360 องศารอบคัน กล้องชัดมากๆ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นบอกว่านี่คือตัวรถของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นเรดาร์บอกพิกัดระยะทางนะคะ คุณพี่คะนี่สวยกล้องชัดมากเลยนะคะ ตกแต่งแสงไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารด้วยนะคะ ใหม่กริบสามารถเปลี่ยนสีได้นะ นี่เราก็ตั้งได้ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะคุณพี่นะ ภายในห้องโดยสารนะ สวยเลยนะคะคุณพี่ ตัวนี้นะคะตัวท็อปสุดเขาก็จะเป็น Air Auto มีตัวกรอง PM 2.5 ให้ด้วยนะ นี่นี่เลยปึ๊บ นี่เปิดไว้นะคะ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ คือใหม่มากเลย หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนค่ะคุณพี่ ตามเลขไมล์ของเขาเลยนะคะ คุณพี่คะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับได้ทั้ง 2 โหมด ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะคะ แล้วตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ครบนะคะ ประวัติคู่มือศูนย์นี่ก็มีอยู่ครบเลยนะคะ โอ้โห กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ คุณพี่คะมีมาให้ติดตั้งจากโรงงานนะตัวนี้นะ กล่องเรดาร์ด้านหน้านะคะ ก็มีมาให้พร้อมเลย ช่องใส่แว่นตา นี่อยู่ตรงนี้นะคะ กระจกอะบานด้านหน้าเขาใหญ่มากเลยนะ ทางฝั่งคนขับดูสิ โอ้โห ว้าว เห็นปะสวยมากๆเลยนะคะ ทางฝั่งนี้นะคะไม่มีนะ โอ้เลิศเลยคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้าเอามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ อันนี้คือสภาพเครื่องเดิมแท้เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคุณพี่ หัวน็อตไม่มีรอยแกะไขนะคะ สภาพเครื่องยังใหม่อยู่เลย อันนี้นะเต็นบอกเลยถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเต็นไม่เปลี่ยนให้ เต็นให้เงินลูกค้าเนี่ยเอารถไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยค่ะคุณพี่ เพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์มาประมาณ 3 รอบแล้วนะคะ ประวัติศูนย์มีมาให้ครบ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน T-Connect ได้นะ และคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะ 23 กิโลลิตรทำถึงจริงๆ ไม่จกตาค่ะคุณพี่ ถ้าเราขับไปต่างจังหวัดใช่ไหม เราใช้ความเร็วที่คงที่ตัวนี้มี cruise control ด้วยเนาะ ก็จะทำให้อัตราการกินน้ำมันของเราลดลง เติมน้ำมันนะ E20 95 ได้ค่ะ แต่ถ้าเติม 95 นะ ค่าออกเทนค่อนข้างสูง น้ำมันจะไม่ค่อยระเหยนะคุณพี่ ใช้งานดีนะ เครื่องใสๆเลยนะคะคุณพี่ ให้ดูนะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ คุณพี่ถาทางด้านซ้ายนะ ไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันตัวนี้ประวัติศูนย์นะทั้งคันเลยนะคุณพี่ เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนมานะ นี่กรอบไฟเดิมนะ ไทยโคอิโตะเนี่ยยังมีบอกอยู่เลยนะคะคุณพี่นะ นี่ค่ะ พาร์ทเดิมของโตโยต้าหัวน็อตนะทางด้านขวามือค่ะ ก็ไม่มีรอยแกะไขรอยทำสีไม่มีนะคะพี่อันนี้คือจะเป็นคราบน้ำเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามา แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยสภาพรถแบบนางฟ้าสุดๆเลยนะคันนี้นะคุณพี่เห็นไหมเต็นท์อ่ะก่อนออกรถอ่ะตัวนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ล้างทำความสะอาดสปาเบาะขัดสีแล้วคุณพี่รับได้เลย จัดไฟแนนซ์2ชั่วโมงรู้ผลนะคะ แล้วก็ถ้าคุณพี่มีเครดิตอยากได้มีงบดาวน์คันนี้มีงบดาวน์สัก 200,000 หรือ 100,000 คุณพี่ก็จะผ่อนถูกลดลงไปแสนละ 2,000 นะคะคุณพี่ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ เป็น New Toyota Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury ตัวท็อปสุดในรุ่นเลย รถปี 2023 นะ เลขไมล์วิ่งแค่ 33,000 กิโลเองนะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 559,000 บาทนะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะคุณพี่ พี่มีงบดาวน์พี่ก็จะผ่อนถูกลงนะคะ คุณพี่คะคันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองเพราะเป็นรถแรกเข้าเลย ถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณพี่ถูกใจคันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้ากางเต็นท์จะรีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีก คุณพี่รอชมได้เลยนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย